มื้อนี้จะมาบอกว่าลงทุนแนวใดบ่ให้ลุบทุน พอเว้าถึงการลงทุนนี่แน่นอนว่าทุกๆคนจะต้องคิดว่ามันจะต้องเบิดเงินไปเท่าใดต้องเบิดเหือแฮงไปเท่าใดต้องเบิดพลังไปเท่าใดและจันสุดาจะมาบอกวิธีลงทุนง่ายๆแบบมีแต่กำไร มีแต่ได้กับได้บ่มีเสียนั่นเองเนาะหรือว่าบ่มีคำว่าลุบทุน นั่นก็คือแทนแทนแทน ลงทุนใส่กับตนเอง หรือว่าง่ายๆว่าเอ้าบางคนคือมาลงทุนใส่กับตัวเองแบบใดไปซื้อกินแซ่บๆบ่ก็แม่นเนาะเงินมันสิมาอยู่ในท้องหมด <laughs> ว่าหยอกซื่อเนาะแต่ว่าความหมายว่าลงทุนใส่กับตนเองก็คือนอกจากเราให้อาหารกาย เป็นประเภทอาหารแล้วเราต้องให้อาหารใจก็คือการคิดดีบ่จังซั่นจังซี่เนาะแนวใดที่ว่าตัวเองม่วนใจมีความสุขและนอกจากนั้นก็คือการให้ อาหารทางด้านสมองหรือก็คือความรู้นั่นเองลงทุนให้กับตนเองด้วยการเรียนรู้ลงทุนให้กับตนเองในการพัฒนาเพื่อเพิ่มความรู้กับตนเอง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและบ่มีคำว่าลุบทุนนั่นเองเนาะการลงทุนใส่ตนเองก็มีหลายรูปแบบนั่นเองเนาะบางคนอาจจะมาการลงทุนแบบใส่กับความรู้บ่เช่นการอ่านปึ้มดีๆก็เพิ่มความรู้ได้เพราะว่าการเรียนรู้นั้นบ่ได้มีเฉพาะแต่ในห้องเรียนบ่แม่นต้องท่าจบบอนหันบอนนี่จึงสิมีความรู้นั่นเองเนาะอันนั้นก็แม่นแต่ว่าหลักๆแล้วที่จะเพิ่มให้เราได้เรียนรู้แบบโลกกว้างๆเลยเนาะกับการเรียนรู้ในการอ่านปึ้ม ติดอันอื่นนี่บ่แน่ใจแต่รู้ว่าติดปึ้มยามใดและได้ความรู้ยามนั้นว่าซั่นเนาะจันสุดาจะมัก สะสมปึ้มแล้วก็อ่านปึ้มบ่สะสมละลาแม่ต้องอ่านเนาะแล้วก็ปึ้มนี่สิแพงส่ำใดก็อย่าคันว่าเป็นปึ้มที่ตัวเองมักนี่ยอมเพราะรู้ว่าสิ่งที่ได้นี่บางทีนะปึ้มบางหัวราคาประมาณแสนกีบแต่ได้ความรู้คุ้มค่ามหาศาลและ ที่เราลงทุนไปเพียงแต่แสนกีบสามารถสร้างกำไรหรือสร้างความรู้ให้เราไปเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรได้หลายพันเท่านั่นเองเนาะนี่ก็จะเป็นปึ้มที่ว่าจันสุดาจะมักอ่านและก็สะสมไปพร้อมเนาะและก็จะมักแนวแบบจิตวิทยาหรือมักในแนวทางแบบพัฒนาตนเองพัฒนาความคิดนั่นเองเนาะตัวนี้ซอยได้แบบใด ซอยหลักๆเลยให้จันสุดาแบบคล้ายๆคือว่าเฮามีความสุขเพิ่มขึ้นมีแนวคิดที่ว่ากว้างหรือว่าเห็นหลายๆทางออกพอหลายคนอาจจะคิดยากแบบนั้นแบบนี้เนาะอาจจะคิดแบบ คิดว่าโอ้มันต้องไปเฮ็ดเจอปัญหามันต้องยากจังซั่นจังซี่อยากให้ลองอ่านปึ้มเบิ่งแล้วท่านจะได้ความรู้แบบมันเห็นสองทางหลายช่องทางและก็หลายวิธีการนั่นเองเนาะก็คือการลงทุนใส่กับความรู้บางคนอาจจะยกปัญหาว่าข้อยนี่บ่มีเงินเด้เพราะว่าจะสิซื้อปึ้มนี่มันก็ต้องได้ใช้เงินข้อยสิลงทุนใส่กับข้อยเองจังใด ความรู้ให้ตัวเองนะเนาะขอเพียงแต่เจ้ามีโทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตพอเวลาเฮาไปเล่น TikTok ยังได้ไปเล่น Facebook ก็ยังได้เอาไปเข้าในซอกหาใน Google บ่ใน YouTube บ่อยากฟังปึ้มเรื่องใดบ่ท่าเสียเงินก็เจ้าอ่านให้ฟังก็มีเป็นพอดแคสต์บ่จังซี่เนาะหรือว่าเป็นปึ้มที่เขาเจ้ามาสรุปย่อๆแล้วก็มี มีหลายทางเลยให้เฮาได้เรียนรู้เนาะ ต่างแต่ว่าเฮานี่สิดุได้ส่ำใดเท่านั้นนั่นเองเนาะ แต่สุดาก็จะมักฟังนำเป็นประเภทพอดแคสต์บ่ การเรียนรู้เรื่องปึ้มบ่ หรือว่าผู้ที่ว่าเขาเจ้าประสบผลสำเร็จแล้วก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์นะก็ฟังเช่นเดียวกัน และนอกจากนี้ก็คือการอ่านปึ้ม อ่านปึ้มนี่มันข้อดีของการอ่านปึ้มที่เป็นการเพิ่มความรู้ให้ตนเองก็คือว่าอ่านปึ้มนี่เฮาจะจื่อได้ดน และที่สำคัญการอ่านปึ้มมันจะเฮ็ดให้เฮาพัฒนาทักษะในการเว้า เช่นว่าเว้าแนวใดให้บางทีการที่จะเว้าในสิ่งหนึ่งออกไปเนาะ ในหัวของเฮามันจะเรียงคำเว้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ข้อดีของการอ่านปึ้มแบบนี้ล่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาคิดคำเว้าที่เป็นประโยคที่สามารถได้ประโยคที่กว้างขวางขึ้น อันนี้ซอยได้ อย่าลืมมาลงทุนในความรู้นี่ โอ้ย ซอยได้หลายทาง ผู้ที่มักเรียนรู้หรือมักอ่านปึ้มเนาะจะเข้าใจว่ามันคุ้มค่าและหลายคนก็จะติดเนาะ เรียนได้แบบใดก็แล้วแต่ เพราะว่าความรู้ก็บ่จำเป็นจะว่าเป็นปึ้มตำรา หมายถึงเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่อ้อมห้อมตัวเฮา เป็นการลงทุนใส่กับประสบการณ์ชีวิตนั่นเองเนาะ ถ้าเฮาสร้างเฮาให้มีความรู้เป็นพื้นฐานแล้ว อันอื่นมันจะเข้ามาหาเฮาเองอัตโนมัตินั่นเองเนาะ ถ้าเฮาเพิ่มพูนความรู้เฮา มันก็จะสร้างยอดรับหรือรายได้ของเฮาเท่ากับความรู้ของเฮานั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็ฝากไว้เนาะ การลงทุนที่บ่ลงทุนจักเทื่อก็คือการลงทุนในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมาย และก็สู่ความฝันที่เฮาตั้งไว้ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข จงรวยความรู้คู่ความสุขหรือรวยทุกๆอย่างในหนทางแห่งความดี